เอาโอ๊ยเจ็บครับผมเจ็บครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Turtle Resource Adventure นั่นเอง เย้ มาอยู่กับน้องเต่าน้อยผจญภัยอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ เป็นเวอร์ชั่น Recruit Adventure นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง โอเค เรามาตั้งชื่อกันก่อนเลยนะคะ ชื่อที่เกสจะตั้งก็คือ Progress89 นั่นเอง Progress89 แล้วก็จะมีแบบ hardcore ไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ casual เกตเอาเป็นแบบธรรมดาแล้วกัน โอเค แล้วก็ play the game เริ่มเลย มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราโหลดแป๊บหนึ่งค่ะ มา เกตก็ไม่เคยเล่นด่าน Adventure เหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นบังคับซ้ายขวาเหมือนกันค่ะ โอเค มีบังคับซ้ายขวาแล้วก็ใช้เมาส์บังคับนั่นเองนะคะ ป่ะ งั้นเราไปกันเลย แล้วก็ ดึง เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรารอส่งเขากลับเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องกลับมาทางนี้ เราต้องรอให้เขากลับมาแน่ๆเลยนะคะ มาแล้ว เย้ เรียบร้อย มา โอเค มันไม่ได้ยากจนเกินไปนะเนี่ย มันง่ายๆนะคะ แล้วก็คลิก next level เลยค่ะ มา แต่เกดว่าเวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยสนุกกว่านี้นะ เวอร์ชันนี้ยังไม่ได้เคยลองเต็มๆมา เรามาลองกันดีกว่า เหมือนมันจะบังคับลำบากกว่าด้วยนะคะ ไป ดึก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 กระโดดแบบ slow มากนะคะ เหมือนจะเป็นเวอร์ชั่นเก่ากว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ โอเค ลองดูดีกว่า
ผมพร้อมแล้วครับผมพร้อมที่จะเก็บดาวแล้วก็ช่วยเพื่อนๆของผมครับ
โอเค พร้อมแล้วนะคะ
เก็บดาวไปเลยเก็บเยอะๆเลยครับ
มาแล้ว มาแล้ว โอเค เราเจอเพื่อนแล้ว เหยียบเลย
อาฮ่าขอบคุณครับ
เอ๊ะ มานี่ลูก มานี่ แค่หนึ่งคนละมั้ง โอเค ตอนที่เขาเข้าไปนะคะ เราก็เก็บดาวเก็บอะไรให้เขาเยอะๆไปก่อนละกันนะคะ เราทำเงินไว้เยอะๆ ฮึบ โอเค แล้วก็ขึ้นไปเลย วู้ฮู้ เสร็จแล้ว อ๋อ มันต้องช่วย2ตัวเหรอ หรือว่าตัวเดียว เราไป next level ก่อนนะคะ เก็ตงงมากๆเลยนะคะ ว่าเราจะต้องช่วยกี่ตัว มา
ผมคิดว่าน่าจะช่วย2คนนะครับเพื่อนผมนะครับ
โอเค อันนี้เนี่ย น่าจะปีนบันไดได้นะคะ โอเคปะ อืด
ปีนไปเลย
อืบบังคับยาก บังคับยาก มา ลง อึบมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห อืบเกชอบเวอร์ชันเก่ากว่ามากกว่าจริง เกบอกเลย อ๋อ อันนี้เอาไว้ปีนเก็บดาวนั่นเอง โอเค แล้วก็เก็บดาวตรงนี้นะคะ ไม่งก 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 พี่เกไม่ใช่เป็นคนงก เราเก็บไม่หมดหรอก <laughs> อืบมาเกาะแล้วเกาะแล้ว
สู้เขาครับ ผมกำลังจะไปช่วยเพื่อนของผมแล้ว
อึบโอเค แล้วก็เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนนะคะ ว่ามีอีกหรือเปล่า อ๋อ ข้างล่างเนี่ยเป็น ประตู finish หรือว่าประตูทางออกนั่นเอง เราต้องไปหาเพื่อน เพื่อนฉันอยู่ไหนนะ อึบ อึบมา เราเจออีกแล้วนะคะ บันได
เจอแล้ว ช่วยฉันด้วย
อืดโอเค นายลงไปที่ประตูก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอไปตามหาเพื่อนอีกคนนึงก่อนนะ มา อึ๊บ น่าจะมี3นะคะ เพราะว่าเนี่ยตอนนี้เกตรู้แล้ว ต้องดูทางด้านข้างๆนะคะ มุมขวาล่างตรงนี้เลยนะคะ มี3ชีวิตจริงๆด้วยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆช่วยไปเรื่อยๆ อึ๊บ
อ่าฮะขอบคุณมากครับ
แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยมันชี้ไปทางนู้นนะคะ เราต้องไปทางนู้นนั่นเอง
อ่ะตัวนี้ใส่แว่น
ตัวนี้น่ารัก
น่ารักไหมครับ ผมน่ารักไหมครับ
โอเค อึ๊บ เจอแล้ว โอเค
ขอฉันช่วยนายนะ นายถูกจับขังเอาไว้ใน ฟองอากาศ
มา โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนเข้าไปให้ครบก่อนนะคะ
Yes ครบแล้ว
โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ next level เลยนะคะ ไป เราไปกันเลย วู้ฮู้
มาแล้วมาแล้วรอรถแป๊บหนึ่งครับ
อุ๊ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีกล่องด้วยอะค่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง ดันได้ ดันเพื่อว่า นี่ ลงไปไม่ให้เราโดนหนามแหลมๆทิ่มเรานั่นเองนะคะ มา แล้วก็เหมือนเกรซเห็นค้อนด้วยนะคะ แต่ว่าเราไปทางนี้ก่อนดีกว่า
ไปกันเลยครับ
นี่เรายังไม่เจออุปสรรคเลยนะคะ เจอแต่ ที่มันเป็นหนามแหลมๆนะคะ แต่ว่าของตาที่แล้วเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะนะคะ ก็คือเขาจับตัวเพื่อนของเราไป เราต้องไปกำจัดเพื่อที่จะช่วยเพื่อนของเรามาให้ได้นะคะ แต่ด่านนี้เนี่ยน่าจะโดนฟองอากาศดูดเอาไว้เท่านั้นเอง มา เราไปกันเลย อึ๊บ
ไปเลยครับ
เอ๊ะ แล้วก็ปีนไปทางนู้นก่อนแล้วกันนะคะ ไป
ผมจะไปช่วยคุณแล้วครับ
สาวน้อย รอก่อนนะ ของกแป๊บหนึ่ง แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อย่า อย่าตาย เฮ้ย แล้วตรงนี้ทำยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค อย่าไปทางนั้น สาวน้อย สาวน้อยมาทางนี้ โอเค เราช่วยได้แล้วนะคะ โอ้ย ลำบาก ลำบากเหลือเกิน อันนี้เราก็ต้องเหยียบลงไปให้มันลงนะคะ แล้วก็ โอ้โห และอันนี้เราจะทำยังไงเนี่ย เราต้องขึ้นไปเอากล่องด้านบนก่อน โอเค ได้ละ โอเค ดึงได้ ดึงได้ อึ๊บ แล้วก็ดันเลย โอ้โห ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมหนักมากเลยครับ นี่ อันนี้เรากดตัว control นะคะ CTRL นะคะ แล้วก็ดันมันไป แล้วก็ดึงออกมาเนี่ย ใช้ control ดึงได้ทั้งคู่เลยนะคะ อึ๊บ เดี๋ยวเรียบร้อยนะคะ เกตว่าไปช่วยทางนู้นก่อนดีกว่า ทางนู้นน่าจะมีอะไรอีกนะ เชื่อผมเถอะครับ ผมจะต้องไปช่วยเพื่อนของผม โอเค เราได้แล้ว ได้แล้ว อืด โอ้โห ด่านนี้เนี่ยน่าจะใช้เวลาพอสมควรเลยล่ะ อืบ สาวน้อย แป๊บหนึ่งนะ มันจะต้องมีกล่องทางนู้นอีกแน่ๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปเอากล่องบนนู้นนะคะ เพื่อที่จะเอามากั้นตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันบังคับยาก โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว ดึงมา ดึงมา โอเค ดันไปเลยค่ะ วู้ฮู้ เรียบร้อย ดึงมา เราไม่งก เราไม่งก นี่ โอเค ไป ดันไปเลย ดันไปเลยเพื่อน โอเค แล้วก็เอาไปทางนี้นะคะ โอเค แล้วก็ดันไปทางนี้อีก เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนคนนี้ก่อนเลย อ้าว เดี๋ยว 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 นาย นาย นาย
เอาโอ๊ยเจ็บครับผมเจ็บครับโอ๊ยผมเจ็บครับ
โอเค โอ้โห เราต้องดันไปให้มันชิดนั่นเองนะคะ ยอมเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อเพื่อน
มาแล้วฉันมาช่วยนายแล้วนะไปเลยไปเลยเร็วๆไปเร็วไปเร็วๆเลยครับ
ไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปช่วยอีกคนก่อนนะคะ อีกคนนึงน่าจะต้องไปทางนี้เนาะ โอเค ได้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  เรียบร้อย เรียบร้อย มา แล้วก็ โอเค
ไปเลยนายฉันช่วยนายแล้วนะนายรีบไปเลยนายรีบไปเร็ว
โอเค ตรงนี้เราก็ต้องเปิดออกก่อนนะคะ มา โอเค เรียบร้อย ไปที่ประตูเลย ครบทุกตัวแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณมากครับ ผ่านแล้ว วู้ฮู้ เดี๋ยวด่านต่อไปเนี่ยเกตน่าจะเล่นเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าเกตจะช่วยเพื่อนของเกตได้หรือเปล่าค่ะ ช่วยเพื่อนของผมด้วยครับ เดี๋ยวนะ เหมือนว่าเราจะต้องมาหาอะไรเพื่อเปิดกล่องหรือเปล่า มันคืออะไรคะ โอเค เดี๋ยวเราต้องดันกล่องไปทางนู้นนะคะ เพื่อที่จะกระโดดข้ามไปให้ได้ แต่ว่าตอนนี้เกตของงกนิดนึงก่อน มาแล้ว วู้ฮู้ โอเค เท่านี้พอมั้ง น่าจะได้นะคะ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ ผมจะต้องทำให้ได้ เราเจอแล้วค่ะ เราดันไปทางนู้น ฮืด อืด แล้วก็น่าจะทางนี้นะคะ นี่ไง เจอเพื่อนแล้ว ฉันมาช่วยนายแล้วนะ นายจะต้องกลับบ้าน นี่ 3ตัวค่ะ 3ตัว อย่าเรียกเพื่อนผมว่าตัวครับ เพื่อนผมเป็นเต่านะครับ ต้องเรียกว่าคนดิครับ <laughs> อ่ะเฮือ จ้ะ แล้วแต่เลย โอ้โห ด้านบนก็มีอีกนะคะ ฮึบ นี่เราต้องขึ้นไปทางนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนเราเนี่ยน่าจะต้องเดินมาจากทางข้างบนแน่ๆเลยนะ อืบ อุ้ย อืบ อืบ โอเค ไต่ไป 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 ไต่เลย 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 อืบ โอเค ดึง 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 อืบ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะคะ แต่จากดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย เราจะต้องดันกล่องลงมาข้างล่างก่อน แล้วเราค่อยช่วยเพื่อนของเราค่ะทีหลังเลย โอเค แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตช่วยเลยแล้วกันนะ ที่รัก เธอค่อยๆเดินมาแล้วกัน โอ้โห ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะคะ
มาเลยเพื่อน มาเลย เพื่อนเดินลงมา เดินลงมาแล้วไปเลย ไปเลย อย่างนั้นแหละ
โอเค เรียบร้อยผ่าน <laughs> ตอนนี้นะคะ เหลืออีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวเดียวเท่านั้น จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง นี่ไง เราได้แล้วค่ะ เราได้นี้แล้วนะคะ เราจะต้อง ดันมันไปนะคะ เพื่อเป็นฐานให้เรา กระโดดขึ้นเถาวัลย์ไป โอเค เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ยังเดินไม่ถึงเลย เดินช้ามาก สู้เขานะนาย นายต้องเดินให้ได้ โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง โอเคค่ะ แล้วก็กระโดดไปเกาะเลย วู้ฮู้ เกไม่แน่ใจว่าทางนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคะ แต่ว่าเราจะต้องช่วยเพื่อนของเราให้ได้ค่ะ มันมีอะไรให้เราไขปริศนาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มา โอ้โห นี่ไง แค่ตรงนี้เท่านั้น นี่ เราได้แล้ว เราขอเก็ตงกแป๊บหนึ่งนะคะ ดันไปเลย วู้ฮู้ โอเค แล้วก็ดันไปเลยค่ะ
บ โอ้โอ้ขอโทษขอโทษครับ
มาเลยมาเลยเดี๋ยวเราต้องเดินนำเขาไปนะคะ เพราะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีอุปสรรคอะไรอีกหรือเปล่า ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะ เดินมาทางนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอเพื่อนของเรานะคะ ลงไปก่อน
ทำไมเพื่อนผมตัวเล็กลงล่ะครับ
<laughs> มันอาจเป็นลูกๆของเธอก็ได้อะ
ไม่ใช่หรอกครับ
เรียบร้อยวู้ฮู้ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เกดไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย